Toyota Voxy ปี 2025 ยังคงสืบสานตำนานของรถมินิแวนที่ใช้งานได้จริงและเหมาะสำหรับครอบครัวมากที่สุดในญี่ปุ่น โดยผสมผสานพื้นที่ความสบายเทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือเข้าไว้ในแพ็กเกจเดียวที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับในเมืองและนักเดินทางระยะไกล รุ่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางที่ Toyota ปรับปรุงให้เหมาะสมกับการเดินทางในยุคใหม่ โดยเน้นประสิทธิภาพความปลอดภัยและความสะดวกสบายสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความพิถีพิถันในงานวิศวกรรมและรายละเอียดของตลาดรถญี่ปุ่น JDM Voxy ถือเป็นรถที่ออกแบบมาอย่างสมดุลและลงตัว โดยให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้โดยสาร พร้อมรักษาความทนทานตามแบบฉบับของ Toyota ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Voxy ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของรูปร่างทรงกล่องที่ดูโฉบเฉี่ยว พร้อมการออกแบบที่เน้นอากาศพลศาสตร์และความทันสมัย ด้านหน้าดูเฉียบคมและโดดเด่นกว่ารุ่นก่อนด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่และไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวที่เพิ่มความล้ำสมัย เส้นสายตัวถังดูสะอาดตาให้ความรู้สึกทันสมัยและเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและการใช้งานในเชิงพาณิชย์ ประตูสไลด์ทั้งสองด้านช่วยให้การเข้าออกสะดวกแม้ในที่จอดรถแคบ การออกแบบรวมความใช้งานได้จริงเข้ากับความหรูหราได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ทั้งสวยและตอบโจทย์การใช้งาน ใต้ฝากระโปรง Voxy ปี 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 1.8 ลิตรที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับเทคโนโลยีไฮบริดอันเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ระบบนี้ให้ความประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้ ทำให้เป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและการเดินทางไกล ระบบไฮบริดช่วยให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่นและเงียบสงบ ขณะที่เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ช่วยให้ขับขี่ได้ต่อเนื่องโดยไม่มีสะดุด การส่งกำลังเน้นความนุ่มนวลมากกว่าความแรง เหมาะสมกับบทบาทของรถที่เน้นความสบายและประสิทธิภาพในการเดินทาง ภายในห้องโดยสาร Voxy ปี 2025 มอบพื้นที่กว้างขวางและยืดหยุ่น รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 คนการจัดวางภายในถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เบาะแถวที่ 2 สามารถเลื่อนและเอนได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่วางขาหรือพื้นที่เก็บสัมภาระตามต้องการ ส่วนเบาะแถวที่ 3 สามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุก Toyota ให้ความสำคัญกับวัสดุและการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้ห้องโดยสารดูพรีเมียมและใช้งานง่าย พื้นผิวสัมผัสนุ่มวัสดุพลาสติกคุณภาพสูงและเบาะที่ทนทานช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหราและความสบายในระยะทางไกล เทคโนโลยีเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Voxy ปี 2025 โดยมาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ และระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ที่มีหน้าจอสัมผัสตอบสนองรวดเร็ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทางและฟังก์ชันมัลติมีเดียหลากหลายเพื่อความบันเทิงของผู้โดยสารทุกที่นั่ง มีช่อง USB และช่องชาร์จไฟในทุกแถวเบาะผู้โดยสารทุกคนสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้สะดวก ระบบเสียงได้รับการปรับแต่งให้มีคุณภาพเสียงที่ชัดและสมดุล เปลี่ยนทุกการเดินทางให้เป็นประสบการณ์ที่เพลิดเพลิน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมช่องลมที่จัดวางเพื่อกระจายลมเย็นทั่วห้องโดยสาร ความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งที่ Toyota ให้ความสำคัญสูงสุด โดย Voxy มาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนล่วงหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และไฟสูงอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ช่วยจอด กล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบเตือนมุมอับสายตาช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ระบบทั้งหมดทำงานร่วมกันเพื่อให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารปลอดภัยสูงสุด ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและเพิ่มความอุ่นใจในการเดินทาง การขับขี่ของ Voxy ปี 2025 มีความนุ่มนวลเป็นพิเศษด้วยระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างดีและฉนวนกันเสียงคุณภาพสูง ห้องโดยสารเงียบแม้ขับด้วยความเร็วสูง และรถยังควบคุมได้มั่นคงแม้ในทางโค้ง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่เบาและแม่นยำ ทำให้ขับในเมืองและถนนแคบได้ง่าย ระบบไฮบริดช่วยเพิ่มความราบรื่นขององค์การขับขี่ ทำงานเงียบในโหมดไฟฟ้าและแทบไม่มีแรงสั่นสะเทือนเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน ในด้านความอเนกประสงค์ Voxy คือที่สุดของความลงตัวด้วยการจัดที่นั่งได้หลายรูปแบบ ประตูสไลด์เปิดกว้าง และช่องเก็บของที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดทั่วห้องโดยสาร เหมาะกับทั้งครอบครัวใหญ่รถบริการรับส่งและนักเดินทางที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยสูง พื้นรถแบบเรียบช่วยให้เข้าออกง่าย และความสูงโดยรวมของรถช่วยให้ผู้โดยสารทุกวัยขึ้นลงได้สะดวก ความประหยัดน้ำมันอยู่ในระดับสูงสุดในกลุ่มเดียวกัน ทำให้เดินทางได้ไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็ต่ำตามมาตรฐานความทนทานของ Toyota ในแง่สมรรถนะ Voxy ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็ว แต่เน้นความสมดุลและความสบายระบบไฮบริดให้ความสำคัญกับความเรียบเนียนและประหยัดพลังงานมากกว่าการเร่งที่ดุดัน แต่ก็ให้พลังเพียงพอสำหรับการขับแซงหรือขับบนทางหลวง ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับ Regenerative Braking ช่วยเก็บพลังงานระหว่างการชะลอความเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่พร้อมให้ความรู้สึกเบรกที่เป็นธรรมชาติ ประสบการณ์การขับขี่โดยรวมจึงสงบและมั่นคง เหมาะสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความผ่อนคลายในการเดินทาง โดยสรุป Toyota Voxy ปี 2025 เป็นรถมินิแวนที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน สะท้อนแนวคิดขององค์การออกแบบรถญี่ปุ่นยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มีความประหยัดใช้งานได้จริง และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย พร้อมมาตรฐานความสบายและความปลอดภัยในระดับสูง ไม่ว่าจะใช้เพื่อเดินทางกับครอบครัว ขับในชีวิตประจำวันหรือใช้ในเชิงธุรกิจ Voxy คือคู่หูที่เชื่อถือได้ในทุกเส้นทาง ด้วยสมรรถนะไฮบริดที่ยอดเยี่ยม ฟีเจอร์อัจฉริยะและดีไซน์ที่ชาญฉลาด Voxy ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมของผู้ขับที่หลงใหลในรถยนต์ญี่ปุ่น